ฉลองปีใหม่พี่น้องมีแนวกินนี่สองคนกับป้าใหญ่เพิ่น บ่ได้มี
เด้อ สบายดี
อยู่หลังบ้าน
บ่ได้ไปทางใดเนาะ
บ่ได้ไปแต่คนบ่มีเงินพี่น้องกินแบบนี้แหละ ไป
บ่ต้อนรับแขกเด้อทางน่ะ
มาต้อนรับแขกปล่อยก่อนมานี่วันหยุด มีหยังกินมานี่เบิ่งก่อนพี่น้องนี่น่ะ ย่าง ซี้นงัว
งัวก็เอามาใช้บ่ไหม
งัวก็เอามาได้แต่หมู่ ไผน่ะ โอ้ เพิ่นมาแต่ดินปีใหม่เพิ่น กำลังย่างมันฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นกระดูกข้าง เป็นกระดูกข้างงัวเนาะพี่น้อง นี่กำลังมันฮ้อนนะ ได้ทีพอดีพี่น้องเอ้ย มาย่างกินสองคนกับป้าใหญ่ ลูกก็ไปหลิ้นเฮือนปู่ไปหลิ้นสงกรานต์ เอา กินเฮา ฉลอง
ฉลองปีใหม่ปะ
ฉลองปีใหม่ บ่ต้องมีเหล้ามีเบียร์พี่น้องเอ้ย มีความสุขได้
อ่ะ
สบายดีพี่น้อง มา มาฉลองอยู่หลังบ้านเจ้าของมานี่ เบิ่งได้โต๊ะกะ มันจะไปเหยียบได้ฮะ
หักบอก
มันนั่นนะ นี่ กินข้าวพี่น้องเอ้ย อยู่สองคน
ลูกสาวก็ไป
ลูกสาวไปหลิ้นสงกรานต์ อันนี้บ่ได้ไปร่วมวงนำหมู่นี่ มันคนบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย พอประมาณนี้แหละ อันเครื่องดื่มเพิ่นก็น้ำโค้ก
เป๊ปซี่
เออ เป๊ปซี่ กินซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ปีใหม่เนาะ เพราะว่าได้กินนำหมู่ เอาบ่มีเหล้ามีเบียร์พี่น้องเอ้ย แจ่ว
กินข้าวพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ข้าวนำกัน
ข้าว วันนี้ที่ 15 เนาะ
แม่นบ่
เจ้า 15 เมษา หมู่จนสิกินเหล้านำบ้านนี่อึกทึกดึกนอง สนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย ตั้งกลุ่มตั้งวงกัน
ไป
เฮาบ่มีก็
เมื่อคืน
กินซ้ำนี่แหละ
แต่เมื่อคืนนี่เนาะ
ทุนหน่อยกินตามหน่อย น้ำแข็งถุงนึง
แจ้งจักสิแม่นทางใด ได้ยินเสียงตู้เพิ่นน่ะ
หลิ้นกันพอดีพอดีได้อยู่บ้านพี่น้อง
ผู้ดิ้นผู้บ่ดิ้นหั้นแหละ
ผู้มีเงินเพิ่นก็ดิ้นตามฐานะไผมันว่าซั่นซะนะ
ผู้ดิ้นก็ดิ้น ผู้บ่ดิ้นก็บ่ดิ้น
ต้องมีแนวคีบน้ำของน้ำแข็งดอก กินสองคน
แบบเนาะ
จักเลยนะ
ง่ายเกินไปไหม
สองคนลูกบ่อยู่พี่น้องเอ้ย นี่กินอยู่หลังบ้านพี่ คำว่ากิน
หน้าบ้านยันหมู่เห็น
หน้าบ้านหมู่เห็นนะ บ่ต้องมีเหล้ามีเบียร์หรอกพี่น้องเอ้ย นี่ เหล้าเบียร์กะ
บ่แม่นว่าบ่มี ตัวเองกินบ่ได้
นั่นแหละ กินบ่ได้
ตัวเองกินเหล้ากินเบียร์บ่ได้
เขาเนาะ
กินแล้วก็ปวดหัวกินเบียร์ กินได้ ไม่ไปกิน
อันนี้ก็ กระดูกขางงัว นะ ปาดกินเดี๋ยวนี้เลยต้องพักต้องอย่างมันเนาะ เนาะตัวนั้น
ช่วยแม่
ซอยอยู่ โอ้ยก้อยแท้นี่ก็ได้
นั่นลมบ่
ตั้งกะ นี่
ตั้งใส่
กล้องสั่นบืดเนาะ
มันบ่เที่ยงบ่
บ่เที่ยง ตัวอันนั้น เห็นเราไปยังไง
เห็นแล้วแหละ เดี๋ยวใส่เดี๋ยวครัวแล้วก็เห็น สองคนหนึ่งเนาะชิยานไม่เห็น จะมานำมาอยู่หลังบ้าน
ฮ้อน กำลังฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนี่ย หมูกินเป็ดกินไก่กินนั่นแหละก็ได้ เขาเอากระดูกข่างมันมาปี้กิน แล้วก็เที่ยวเรือรถกัน
อยู่
จะว่าโบกล้าอยู่หน้าบ้านนะ กินนั่น เก็บกับน้ำเป๊ปซี่
เขา เที่ยง มาเที่ยงแล้วบ่าย 2ละ
คำละ
บ่าย 2 โมงละ
เอาไว้ภูเขา นี่ก็ เราจะชวนหมู่ออกไปอันหาตึก ปลาไปหากินข้าวปลากับหมู่ข้าหลินสงกรานต์มา
ไปสิไป ยามโมดิดมาสิไป
หมู่มีวันหยุด
เอาซอยดู ยามโมดิน ระหว่างมื้อสองมื้อนี่ก็ห้อย ไผก็บ่อยากไปทางไหนแล้ว วิทย์แล้ว วิทย์อีกอื่นอีกอื่นบ้านเฮาเนาะ
มี บุญใหญ่ต่อ
เมื่อวันที่ไหนก็บุญใหญ่เพิ่นดอกวันที่
30
ผู้ลงคนว่า30ผู้ลงคนว่าวันที่ 1
เอา
แต่สิประมาณนี้แหละ
วันที่ 30เนาะ อ่ะ
มีบุญใหญ่อีกพี่น้องเอ้ย บุญใหญ่แล้วก็เกี่ยวเขาลงไห้ลงนาเนาะ
ลงนาบ่อย
เตรียมตัวโอ้ยเนาะหลังสู่ฟ้านาสู่ดินคือเพิ่นว่านั่นแหละ กะเกียมอีกแล้วท่านได้เช่าเมื่อยไหว้ไปซั่นอีลงนาอีกเลย
ตั้งกับกล้วยเนี่ยพี่น้องเอ้ย มันแน่นๆไปเลย
ลมมันเหนียวแห้งไงติ
ลมบ่ เดี๋ยว
ซื้อน้ำแข็งมาถุงหนึงน้ำโคก ขวดหนึง กิน
ต้นทุนต่ำ
ลูกก็ไปละ ลูกก็ไปดินเลยที่มันไปทางเพื่อนพ่อปู่คุณว่ามัน
ไปกันปู ลูกสาวสองคน
ไปดินน้ำเอื้อยผู้น้อยนั่นกันเลย
ไปดินสงกรานต์
ดินน้ำบ่มีหมู่ก็อยากไปดินน้ำเอื้อย ไปน้ำเอื้อย
บ่ได้ พาไปใส่ พ่อแม่ก็
สิพาไปใช้เนาะ หนูก็ไม่จะดิ่นอยู่บ้าน
อยู่บ้านกันเซลซ่าอยู่ แบบซี่พี่น้องเอ้ย
กินข้าวเด้อพี่น้อง น้ำแจ่ว กับ นาง
ลูกงัว
ดู
ลูกข่างงัว
ลูกกะที่คุ้ม
เสียบอยู่มันอยู่ ไม่ครับ เดี๋ยวมันเจียวเพียดอก เจียวสูงนาว
เจียวธรรมดา
มัน ก็ที่ออกไปหากินข้าวปลาเอ้ย รอแต่หมู่นะ
สองสามมื้อไปแล้ว
ก็เขามาสีวันเด่น สงกรานต์
นี่แม่เอ้ยมึงอะงั้นอะ ก็ได้สองมื้อเลยเด้
เพื่อชดเชยได้เมื่อยแล้ว
หยุดแล้วดิ
หยุดเมื่อยแล้ว คือเฮาบ่เคยลิ้นน้ำหมูกเทื่อ ไว้บ่
ลม มันก็บ่คือตะกี้เลยเนาะ
บ่มีเงินก็มันเป็นแบบบ่ปวดด้วยนะ
พากันไปดิ่นอยู่นอกบ้านพุ่น ก็เคยไปอยู่แต่นี่แต่ใดแหละแต่เป็นสาว
นี่เขา
แต่10 กว่าปีผ่านไปแล้วเนาะเดี๋ยวนี้มันฮอดบ่ ไม่ได้ไปเลย
มันบ้านก็บ่ได้ค่อยออกนอกบ้านเขาหลิ้นในบ้าน
ตั้งที่บ้านเฮาเราเพิ่นไปเล่นข้างนอกบ้านพุ่นมันนี่บ่มีคือบ่มีคนไปบ่
ตั้งกลุ่มกันอยู่บ้าน
แต่ก็วัยรุ่นไปยังเพิ่นก็สิเอาไปข้างนอกพุ่น
มีหมดเที่ยว
มันได้เพิ่นปิดไปใช่บ่ ปิดบ่อนดินบ่
ไปเที่ยว
ก็เคยไปตะกี้ไปแล้ว
ว่าหมองเห็นหมองเที่ยวแล้วเลย
ไม่ได้เว้าตอนนี้ละ เว้าแต่เป็นวัยรุ่นเลย ตั้งแต่สมัยไหนแล้ว
2019บ่
2019ใช่
19แล้ว
19บ่ 19แล้วเนาะ แม่นเลย
ข้าวหาแล้ว
โอ้ย2019ก็บ่มันบ่แม่นเป็นวัยรุ่นแน่น่ะ
รุ่นอยู่
รุ่นไหน รุ่นไหน
รุ่นใหญ่ครับ
อืม อ่ะกระดูก
กินเบียร์
แดดมันนี่เนาะ
กินเบียร์ว่า
เพื่อให้ได้ผลผลิตน้ำนี่
ฮ้อนเหรอ
มาว่านี่ มันบด
ตัวนี้มันแท้
เมื่อวานนี่บดเพิ่นไปกินน้ำมายังกะห้องเฮียนอยู่
เสือห้องไห้เด้
ว้าว
เอาเนี่ย
ไม่ใช่เจ้าได้ที่ห้องหายมันบาดมือนี่ <laughs> ปาดกับกระดูกมันบ่ได้
เสือห้องไห้พี่น้องเอ้ย มันได้หมกนี่นะ มีหมกแซ่บกับป้าไปพุ่นโอ้
แย่ไปติ
เจ๋ เสือห้องไห้
หายแล้ว
เอาเห็นเยอะหนาอึกงัววะ เนี่ย มันเลย
ยามมื้อยามมาคนมาเอิดทางหน้าบ้าน
เนาะ นี่คือบุอยู่เฮือนนะเอ้า
อ้าวเพื่อเปิดประตูเนาะ
แต่ชัวรี่
เปิดประตูไว้อยู่เพิ่นก็ว่าคน อะไรเงี้ย
หน้าบ้านเดือดซองพี่น้อง มันบ่ายอ่ะ
ถ้ามีต้นไม้ บัง
อยู่หลังบ้านแบบ
ใช่นะ
คมต้นไม้ก็หลายปลูกไม่หลาย
แต่เป็นตกทั้งนั้นเลย
อยู่หลังบ้านมันเป็นวัดเด้ ปลูกมาละ มันปรุงละ กินข้าวแรงบ่
เขาเล่นแล้ว เขาเล่นเลยกินกันเลยครับ2 โมง 3 โมงแล้ว
เติมไปเรื่อยๆบ่เมาหรอวะ
เมากันนอนอยู่นี่เนาะเงินเจ้าของนี่ไปใช้
กินน้ำแข็งก็
เมากันนอนเลย หมูกินเหล้ากินเบียร์วัดอะไรแกร่างโบไปนะ เรากินน้ำโคกขวดเดียวว่าเมา
ว่าประชดเนี่ย คนบ่มีเงินว่าประชด รสชาติเบียร์บ่จักน้ำมูกแล้ว โอเค
25,000
ป๋องหนึงนะ
ขวดหนึ่ง
ป๋องละว่าขวดหนึง
ขวด
25,000บัตรนกคกนี่บัตร
ขวดหนึ่ง 25,000
ขวดบักไง 19,000 กีบ
โอ้เนาะ
รวมทั้งน้ำแข็ง
เป็น
พอดีเป็นเท่าไหร่
25ดิ
24,000รวมทั้งน้ำแข็งถุงหนึง
มันขึ้นราคาช่วงนี้นะมันเป็นหยังก็ขึ้นราคา
โอ้ย ยอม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 
แล้วน้ำแข็งเพิ่นก็ยังขึ้นราคา
กินบ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย เอา ตัวซอยได้เลย
น้ำแข็งก็
เสือห้องไห้เนี่ย
แถวเหนือเพิ่นขาย6-7 พันพุ่น
หลังกล้องก็สีแหบ
เห็นตอนนี้แล้ว
เอาภาพนี่แหละ
หาถ้าอายแล้วเนาะกินแล้ว
เพราะตัวนี้มันบ่แม่นว่าอายแล้วมันยังมีหมูปาดอยู่
ยังฝาดได้อยู่
ยังปาดได้อยู่มีซีนโผล่ขึ้นมานะ โอ้โหเสือห้องไห้ตัวนี้ ปกตินี่พอจีกินแบบดิบๆมันหมัดนะแต่นี่บ่ได้กินดิบดอกพี่น้องเอ้ย สุกแล้ว อันนี้เป็นย่างสุกแล้วจนไหม้
จนใหม่ อย่างยำจนใหม่
จนกรอบ ดูแลสุขภาพแน่หน่อยนึง เพราะว่าแห่งคือคนขาดสารอยู่ ไปแล้วแต่ผู้มักเนาะ กินอยากจะแซ่บเบิด
คือกันกับเจ้าว่ากินน้ำเบียร์กับกินน้ำโคกนี่แหละ เบียร์ราคาแพงก็ยะแต่มัก
มัก
ความพอใจของไผแต่ละคนบ่คือกัน
มันก็ขึ้นกับผู้มัก ผักกับผู้กิน นี่ก็บ่ดราม่ากันบ่เว้ากัน แซ่บไผแซ่บมัน คือเฮาเลยปิ้งจนกรอบน่ะ แซ่บของเฮา
ลมเย็นเจ้า คือว่าฝนตกวันเนาะ
ทางอื่นฝนตกเด้เห็นออกข่าวเหมือนกันสงกรานต์
ทางกรุงเทพกู
ฝนยังบ่ตกพี่น้องเอ้ยทางบ้านโคกใหญ่นี่
คือว่า
ก็แต่เดือนไหนบ่แต่นั่นพูดได้เนาะ
ก็คือเดียว ตอนนั้นแหละตอนพายุนะ
ต้นไม้ต้นตอกแบบ กรอบแห้งหมดเลย
โพดอยู่กับแห้งแห้ง โพดอยู่กับเหี่ยว มันแดดแห้ง
โอ้ ลูกค้าคุณจะใหม่นะ บ๊ายบาย เห็นได้ไหม
อยู่บ่ ใช่บ่
ในบ้านเสียงตู้เสียงเงา นั่นเนาะ
บอกแล้วพวกเพิ่นสลองกัน
กินเยอะก็แต่มือที่12นี่15เลยเนาะ
15บ่มัน
15หรอวะ คือเบิ่งน้ำ นั่นคือว่า15คำมันบ่ผิดเด้
เพิ่นลงสงพระวันที่14เนาะ
มือวานนี้
แม่นแหละ เริ่มเมื่อวานนี่ทางเฮา
มือวานนี้กับวันนี้15
ถ้าทางฝั่งไทยเพิ่นสิดินก่อนแม่นบ่ ดินก่อนทางเฮาบ่13เพราะว่าเพิ่นดิน
แม่นวะ
เฮามาดินอีกเบิ่น
ว่าแต่มื้ออื่น เพื่อผลิตติดลมแน่กะเรียบไปเลย วัน17ปีนี้เรียบหลาย
ฮอดมื้อหยุดก็ยังสิบ่หยุดอยู่ติ
วัน17ผู้หยุดงานหยุดหยังมา เป็นมันเปรียว
บางคนก็มาละมื้อหน่อย มาก็ลงไปนำ เจอเพิ่นมา สมบัติสมมาพ่อแม่ขอขมาพ่อแม่ไผมันเนาะลงมาแล้วก็ มาละมื้อไป
ฉีดติดมัน
เนาะที่มันชุก
มัน
เดี๋ยวช่วยไปกินได้
ขึ้นอยู่ข้าว
มื้อจังลำ หาบัดเนี่ย
เห็นแล้วอยู่ข้างสีว่า สีติดดูข้างแซ่บ
ยำท่านชุกปานใดตัวนี้
พอดีฮะ
เด้อเออ เดี๋ยวว่าสิยาอะไรเงี้ยมือเดี๋ยวเล่าใช่อยู่เนาะ หมดแล้ว
ดีนะพี่น้องเบอร์
เออขนาดนี้เลย ต้นคลิปถึงจบคลิปเลยนะบ่ ว่าบ่เอ็มอยู่พวกแล้วเนาะ
10 กว่านาทีดิ สำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณเลยพี่น้องเลย
ไม่ได้ไปทางไหนพี่น้องเอ้ยสงกรานต์กันเลยอยู่บ้านเพื่อนเจ้า
อยู่หลังบ้าน กินข้าว พอมีคลิป ให้พี่น้อง FC เบิ่งเนาะ ไผก็ คือจะเดินสงกรานต์ ให้มีความสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่นี่เด้อ เดินทางไปทางไหนก็ไปรอดปลอดภัย เนาะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ไปฮอดไปถึงหมู่บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ร่ำรวยปีใหม่นี่พี่น้องเอ้ย เนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง
โดยสบายด
กินข้าวต่อ
ี
เห็นได้บ่
หอยยา ช่วยยาแล้วกิน